สวัสดีครับผมตูน Luck Automotive นะครับวันนี้ผมจะพาไปลอง test drive เจ้า Mercedes Benz W124 หลังจากที่ผมได้เคยรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปกันแล้วนะครับว่ามันมีความล้ำสมัยยังไงกับรถอายุที่มีอายุ 30 กว่าปีเดี๋ยววันนี้พาไปลอง test drive ครับว่ามันจะยังขับนุ่มขับดีขับลื่นอยู่ไหมเดี๋ยวไปลองชมกันเลยครับว่ามันจะขับดีแค่ไหนไปครับ ครับเข้ามาอยู่ที่ภายในแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนี่ครับ ก้าน belt มียื่นออกมาด้วยหยิบง่ายครับใช้งานง่ายเดี๋ยวเรามาลองชมกันเลยครับว่า มันขับขี่เป็นยังไงมั่งโอ้โห
ครับผม
บอกเลยนะครับว่านุ่มมากครับสมกับที่เป็น Mercedes-Benz มีความนุ่มมีความสุขุมนุ่มลึกขับขี่สบายนี่ครับเดี๋ยวลองขึ้นลูกระนาดให้ดูปึ๊บแหม นิ่มครับ ขับสบายมากครับ นั่งก็สบาย ใช้งานง่ายจริงๆครับคันนี้ถ้าใครมองหารถวินเทจเท่ๆอยู่ คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็น คันหนึ่งเลยที่พลาดไม่ได้ แล้วก็รถคันนี้มีอายุนานแต่ว่าแอร์เย็นเจี๊ยบหนาวเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้ ก็ขับดีครับทุกอย่างใช้งานได้หมด เลี้ยวคล่อง ก็เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงเรื่องข้อเสียสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับด้วยความที่มันเป็นรถเก่ารถวินเทจก็พวกฟังก์ชันที่พวงมาลัยเนี่ยอาจจะไม่มีมันก็ตามยุคของเขาไปนะครับแต่โดยรวมเนี่ย ผมให้เลยขับดีดีจริงๆ เบรกยังดี คันเร่งเหยียบก็คือไปได้เลย smooth มากไม่มีกระชากครับไม่มีกระตุกเครื่องก็ไม่สะดุด ครับผมก็กลับมาอยู่เลี้ยวเข้ามาที่มอเตอร์สแควร์แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแอบชมหน้าเต็นท์ของผมหน่อยดีกว่าวันนี้ว่า เป็นยังไงบ้างพอเข้ามาครับเต็นท์ผมก็อยู่ล็อก E3 ครับอยู่ในซอยแรก เข้ามาพบปะพูดคุยกันได้เลยอยากมาดูรถสวยๆเนี่ยแต่ผมแนะนำให้ได้ครับมีน้องโมน้องเจคอย standby แนะนำอยู่เสมอ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับจากที่ผมได้พาไปลอง test drive ดูขับนุ่มขับดีจริงๆกับอายุรถของขนาดนี้นะครับก็ยังไงถ้าเกิดสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้ติดต่อเข้ามาได้เสมอครับหรือจะขับเข้ามาพูดคุยกันเดี๋ยวผมพาไปลองนั่งดูก็ได้แล้วก็รถคันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ collector หรือคนที่อยากชอบรถวินเทจติดต่อเข้ามาได้เลยครับยังไงคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามพวกผมด้วยว่าคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปพวกผมจะมีรถอะไรมารีวิวจะมีอะไรมาแนะนำยังไงฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ